สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆน้องๆชาว YouTube ทุกท่านนะฮะ โอ้ต้องพับ ต้องพับบังฝุ่นขึ้นด้านบนนะ คนขับรถไถพี่น้อง เต็มเลยครับ ใช้รถไถ แอล สามหกศูนย์แปดนะฮะ ตัวอย่างใหญ่เลยพี่น้อง ฮะ ฝุ่นฝุ่นมากต้องพับขึ้นนะครับพี่น้องดู เพราะว่าฝุ่นมันตีเข้าเครื่องนะ เอ๊รถคันนี้ใช่วิ่งกับเสียบอลได้หรือเปล่า รถไถนี่ แสดงว่าต้องมีดีอะไรสักอย่างนะครับเสียงนี่คำรามนะพี่น้อง เอาขึ้นนะ ขึ้นเลยอ่ะเอาเลยวะ <laughs> โอ้ รถไถเล็กฮะแต่ว่าคนขับนี่ นั่งไปเต็มเบาะใหญ่กว่าใหญ่กว่ารถไถครับพี่น้อง โอ้โห ตรงนี้ก็ น่าจะขายละ น่าจะขายนะพี่น้องตรงนี้ นะ เอาหกล้อต้องถอยมาแต่ไกลครับพี่น้อง มาถอยยาวมาจากลาดยางครับ เพราะว่าข้างในไม่มีที่กลับลำฮะเพราะว่าร่องมันเป็นร่องเล็กๆนะครับพี่น้อง อ่ะผู้สาวแจกตัวครับพี่น้อง โบกรถครับ <laughs> ต้องวิ่งหนีอะต้องวิ่งหนี <laughs> ต้องดูดีๆนะฝั่งซ้ายอ่ะ ต้องระวังด้วย อยู่หลายคนครับ อ่า ฝาท้ายไม่เปิดนี่ต้องระวังนะ ปึ๊บ ยกยก โอ้ <laughs> โอ้ ทำไมเป็นอย่างนี้ หมดแล้วหมดแล้ว รถไถหมุนไปหมุนมาครับไม่รู้จะไปยังไงเอ๊ะคนขับใหม่หรือเปล่าคนนี้ ฮะ แสดงว่า เออ ไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่นะคิดว่านะครับ น่าจะครับพี่น้อง ว่าดูการอ่าการทำงานแล้วก็ประมาณนี้ครับน่าจะใช้รถไถเองนะ นะ ตรงนี้ก็เทตันทางเจ้าของไว้แล้ว เอารถไถดันไปเนี่ย รถไถก็ตัวเล็กใจใหญ่อะพี่น้องเพราะว่างานแบบนี้ต้อง อาจจะต้องใช้รถไถใหญ่กว่านี้หรือเปล่าฮะ อันนี้แค่นี้นี่ก็ถือว่าได้อยู่นะแต่ว่า เออ มันมันมันยังดูเล็กอยู่นะพี่น้องนะ มันยังดูเล็กอยู่ น่าจะได้ใหญ่กว่านี้นะครับ ถ้าใหญ่กว่านี้จะพอดีฮะ น่าจะวิ่งไกลนะพี่น้องเพราะว่าไม่เห็นมาสักทีฮะ ไม่รู้ว่าวิ่งรถกี่คัน อ้าว ถ้าไปย่ำแล้วดันไม่ขึ้นนะฮะ ถ้าได้ย่ำนะครับ โอ้ดินอย่างนี้เหยียบติดทางดีมากนะ พื้นที่จะแคบไปหน่อยนะครับพี่น้อง อ่ะนี่ครับงานนี้ก็มี อ่าผู้สาวมาโบกรถด้วยครับแจกตัวครับพี่น้อง แจกตัวทางด้านหกล้อฮะ แต่ว่าทำงานตากแดดนะพี่น้องวัน ตากแดดทั้งวันเลย ไม่คลุมหน้าคลุมตานะพี่น้องร้อนอากาศร้อนมาก ทีมงานอะไรเขาเรียกทีมงานอะไรเนี่ย
อันนี้ ทีมงานของพี่ตุ้ยทีมงาน พี่ตุ้ยชื่อทีมงานอะไรคะ
ทีมงานนะครับนี่ทีมงานอะไร
ทีมงานผู้กล้ากลับถิ่นครับ
ฮะ
ผู้กล้ากลับถิ่น
ผู้กล้ากลับถิ่นอ๋อครับ เป็นทีมงานผู้กล้ากลับกลับถิ่นนะฮะพี่น้อง โอ้น่าจะ แหมชื่อชื่อนี่สุดยอดเลยครับ ผู้กล้ากลับถิ่น เอ๊ ยังไงเมื่อก่อนนี่ไปหากินเขตอื่นหรือเปล่า ผู้กล้ากลับถิ่นนะพี่น้องนะ อันนี้ครับสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับสวัสดีครับ